บึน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 ก็สวัสดีครับกันอีกครั้งหนึ่งกับอาตูกระถางยางรถยนต์ครับวันนี้จะมาทำกระถางยางรถยนต์แบบสวยๆงามๆและคงทนให้เพื่อนๆได้ชมกันครับอันดับแรกเราก็วาดเส้นที่จะทำกลีบครับวัดระยะกันเองครับอยากได้กลีบเล็กกลีบใหญ่ก็วัดระยะกันเอาเองครับ จากนั้นก็จะใช้คัตเตอร์ในการกรีดไปตามเส้นที่เราวัดไว้ครับหลายที่เขาอาจจะไม่ วัดไม่อะไรครับมาถึงเขาก็ใส่เลยครับแต่กลีบมันก็จะไม่เสมอกันเนาะบางเล็กบางกลีบมันก็เล็กบางกลีบมันก็ใหญ่ผมชอบที่จะวัดระยะครับแต่ปกติผมวัดไว้แล้วผมก็เอาแบบไว้ครับมีแบบอยู่ครับ ในการวาดมันก็จะเท่ากันทุกตัวกลีบก็จะสวยงามครับใช้คัตเตอร์ในการจุ่มน้ำผงซักฟอกน้ำยาล้างจานอะไรต่างๆครับให้ใบมีดมันลื่นมันจะได้ตัดง่ายแบบสะดวก ยางมันจะไม่ดูด <laughs> เดี๋ยวผมก็จะตัดไปครับนะได้แล้วจากนั้น ก็จะขึ้นแท่นเลยครับแท่นนี้เหมาะสำหรับยางใหญ่ๆครับมายางแข็งๆแต่ยางบางๆหลายคนมีแรงหน่อยก็อาจจะพลิกกลับเหยียบได้เลยครับแต่ก็อย่าไปทำเลยครับมันหนักครับหาแท่นหาอะไรมา แล้วมันก็จะทำให้ร่างกายไม่เจ็บไม่อะไรเลยครับช่วยผ่อนแรงผ่อนอะไรครับเราก็จะลงมาเหยียบเพื่อจะเอาข้างในออกข้างนอกหรือบางท่านอาจจะบอกว่าเอาข้างนอกเข้าไปด้านในก็ได้แล้วแต่จะคิดเอา <laughs> เราก็จะมาเหยียบครับจากนั้นมันก็จะเป็นรูปทรงกระถางครับตานี้ครับ <laughs> ตูดข้างในเราไม่สามารถปะก็ได้ครับใครไม่อยากปะเอาไปวางไม่อยากยกก็ไปปูอย่างนี้ได้เลยครับฐาน ที่เราตัดทิ้งไปเมื่อกี้ครับเราก็เอามาทำเป็นฐานเลยครับเพิ่มมิติของความสวยงามเนาะ ยิงเข้าไปโดยสกรูยาวๆหน่อยเนาะ นะ ถ้าแต่ทิ้งมันก็ เป็นขยะเนาะเอามาปั่นเป็นฐานแล้วมันก็จะสวยงามได้แล้วครับจากนั้นใครอยากไปลงสีก็ทำสีสันให้สวยงามก็ทำได้ครับตามใจชอบแบบนี้ สวยๆงามๆกับอาตูถังยางรถยนต์